ที่3ครับในนามของนางคำใสนางคำไหลล่องน้ำที่4ครับเทพศิริชัยสิงห์บางพระนอนครับ
ไวๆนะครับออกมาแล้ว
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าไอ้คู่นี้ไฟจะดับอีกหรือไม่จะมีการอื้ออึงในสนามแห่งนี้กันหรือไม่เหมือนไอ้หินที่แล้วมาหรือไม่ไม่รู้ครับแต่คู่นี้ฟัดกันไม่เลี้ยงเสียงกันไม่เลิกอย่างที่บอกไว้อย่างที่บอกว่าใครจะยอมแพ้ในเที่ยวนี้นะครับสักห้าท่าพลาดท่าในเที่ยวนี้ก็หมายถึงว่าต้องกลับบ้านมือเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรติดมือติดไม้ไปแต่เที่ยวนี้ฟัดกันเต็มที่บีกันเต็มร้อยบีกันเต็มร้อยครับเรือไทยอยู่สองฝั่งนั่นคือร่องน้ำที่สี่กับร่องน้ำที่หนึ่งส่วนเรือเรา อยู่ร่องน้ำกลางๆครับก็คือร่องน้ำที่สองกับที่สามมาแล้วครับไทยประกบสปปลาวดูที่ว่าเรือไทยจะหนีพ้นหรือไม่พ
จะห้นีพ้นหรือไม่พ้นเอาละไว้เที่ยวนี้ยิ่งกว่าคู่ชิงชนะเลิศถือว่าล่องน้ำที่หนึ่งเปิดหัวตัวเตมาดูว่าทีมงานเพชรนครดาวทางหลวงก็คือทีมงานไม่ธรรมดาโดยการนำของโค้ชละอเอี่ยมลึกเอาละไว้ล่องน้ำที่สองสาวมังกรก็คือทหารจากฝั่งสปป.ลาวไล่บทไล่เบียดไล่บี้ไล่จี้กับทหารไทยราชนาวีไทยก็คือทีมงานประดูทองบัวโค้ชตองเอาละไว้ล่องน้ำที่สามนางคำเอ๋ยคำไหลคำเอ๋ยคำไหลวันนี้มาดีเส้นเกินเจอใครไม่เจอล่องน้ำที่สี่ฝั่งสปป.ลาวเทพศิริชัยเทพศิริชัยสิงห์ปราพนองไว้ให้การสนุนว่าวันนี้เส้นบะหมี่ไว้สิงห์บ้านพนอนจะยัดไส้แตกไส้แตนหรือไม
น
เอาละว่าสัตว์ไส้แตกไส้แตนดูสิว่าเทพสิริชัยสิงห์บางอภนรสิงห์บางพนรวัดสิริพุทธรามก็บอกว่าเรือแชมป์เก่าเรือแชมป์เก่าเรือไต้จ่าจะทำได้หาทำได้หาทำได้ไม่ได้เอาแล้วไม่เทพสิริชัยภัยระเบิดประตังบอกว่าเพชรนครดาวทางหลวงวัดสว่างสวนนารามจะแสงได้แสงได้ไม่ได้สาวมังกรมังกรมังกรจ๋ามังกรจ๋าจะบอกกรจ๋าหน้าขับไหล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 จะทำได้หรือไม่ได้
่
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ประมาณ500 เมตรสุดท้ายเอาแล้วว่าฉีกความมันฉีกความมันกับเรือไทยเรือไทยแลนด์ครับอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งเรือไทยแลนด์อยู่ร่องน้ำที่หนึ่งก็คือเพชรนาคาเพชรนครเพชรนครดาวบอกว่าทางหลวงไปแหลงจากนี้จะได้รอดปลอดภัยมาเจอเรือหนีกับไอ้หนุ่มน้อยมนไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนสปปลาวคนสปปลาวก็คือสาวมังกรสาวมังกรเจอกับใครเจอกับใครกันเจอเรือไทยเจอเรือไทยเทพศิริชัยบอกว่าสิงห์บางพระนอนสิงห์บางพระนอนไม่หยุดไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามเปิดไปพยายามเปิดไปต่างคนต่างคนบนต่างคนที่เบ็ดมาพ่อแม่ให้มาอะไรใจจะไม่กันอัดกันมาจังหวัดนครพนมเอาแล้วเว้ยเฮฮาเฮฮาปาร์ตี้บอกว่าฉีกความมันล่องน้ำที่หนึ่งล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สามล่องน้ำที่สี่บอกว่าใส่กันได้ไม่กันอัดกันมาอัดกันมาอัดกันมายังไม่แน่นอนยังไม่แน่นอนหัวเรือเสมอกันครับอยู่อีก400 เมตร400 เมตรสุดท้ายต่างคนซัดกันมาโนเนีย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 ล่องน้ำที่หนึ่งล่องน้ำที่หนึ่งบอกว่าเพชรนครดาวทางหลวงไปหลังจากนี้จะดีลาดปลอดภัยเมื่อล่องน้ำที่สามก็ ก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้สามลำสู้กันแล้วไว้ส่วนอีกลำหนึ่งก็คือสาวมังกรสาวมังกรน่าจะตกชั้นลงไปน่าจะตกชั้นลงไปมาลุ้นกันสามลำว่าใครจะเข้าใครจะอยู่ใครจะไปครับเพชรนครเพชรนครดาวทางหลวงร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งก็ไล่บีกันมาไล่บีกันมานางคำไหลก็ไม่ยอมนางคำไหลก็ไม่ยอมเทพสิริชัยเทพสิริชัยสิงห์บานพระนอนก็ไม่ยอมครับพยายามตะเกียกตะกายไปหนีในฐานะแชมป์เก่าแชมป์เก่าไว้ไงสิงห์บางพระนอนหนีพ้นหรือไม่พ
พ้น้ไม่พ้นไม่รู้เอาแล้วว่าเฮโลธนบาบอกว่าล่องน้ำที่หนึ่งล่องน้ำที่สามล่องน้ำที่สี่ต่างคนต่างไปล่องน้ำที่หนึ่งกับเพนนครบอกว่าดาวทองดาวทองภายแรงอย่างนี้ที่นี่รอบต่อไปเมื่อล่องน้ำที่สี่ไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้ให้น้ำกันเทพสิริชัยสิงห์บางไม่นอนก่อนได้ก่อนได้ก่อนได้ล่องน้ำที่สามก็คือบอกว่าหนากำไรไม่ยอมพูดเข้า
น
เส้น
ชัย
สุดยอดครับ ครับกราบขอบพระคุณมากครับเรือทั้ง4ลำนะครับ
ครับเดี๋ยวรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ
นี่แหละครับเขาเรียกว่า เรือดีเรือดังเรือมันก็ที่จังหวัดนครพนมของเรา พรุ่งนี้ก็ยิ่งจะมันกว่านี้ครับ เพราะว่าเป็นประเภท40ฝีพายโอเพ